สวัสดีครับ อ่ะเอาใจสายโหดพามาดูรถไถครับนิวฮอลแลนด์ครับตัวนี้ครับ นี่รถสองปีครับ ยังดูดีใหม่เอี่ยมโอ้เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าเป็นรุ่นอะไร New Holland TT สี่จุดห้าห้า ครับ โอ้คือตัวใหญ่แต่ ดู กระจังหน้าแล้วก็ตัวใบมีดผานดันดินด้านหน้าครับยางโหดครับ เป็นแผงๆนะเป็นแบบ เป็นแบบ แหลมๆครับ สายโหด โอ้สวดเลย เมื่อกี้ครับมา เข้ามาไม่ทันครับตอนเขาดันดินครับมาดูตอนเขาไถเลยแล้วกัน น่าสวยครับรถสองปีครับผมนึกว่ายังออกใหม่ๆนะเนี่ยดู ท่อก็สวยครับยางแจ่มนะ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับนะมาต่อกันครับผมเมื่อกี้พักนะพัก พักยกหนึ่งยกครับ มาเจอนี่ครับรถไถนิวฮอลแลนด์ครับสวยๆครับรถคันนี้นี่เห็นใหม่ๆอย่างนี้ครับสองปีแล้วนะครับ ราคาประมาณล้านกว่านิดๆนะสอบถามเจ้าของรถเมื่อกี้ครับ สวยครับรุ่นนี้ นิวฮอลแลนด์ครับ TT สี่จุดห้าห้า ครับตัวนี้ห้าสิบห้าแรงม้าครับผมสามสูบ นะสามสูบธรรมดาครับบ่มีเทอร์โบ ห้าสิบห้าแรงม้าครับอู้ตัวใหญ่ครับผมมาผมนึกว่าอู้ นึกว่าจะสี่สูบครับนะ มาดูแล้วตัวนี้สามสูบครับ น้ำหนักรถอยู่ที่สอง สองตันกับอีกหกร้อยสี่สิบกิโลโดยประมาณ หางหลังด้วยเห็นปะผาน ผานพ่วนด้านหลังครับนี่ ปลายหางนี่สามารถยกได้ที่ สองจุดห้า ตันครับหรือว่าสองตันครึ่งเลยทีเดียว มาสวยๆแจ่มๆครับ คันนี้ครับ มีท่อแต่ง กระจังหน้าครับแล้วก็ ตัว ใบมีดดันดินนะครับใส่ตัวไอ้แหลมๆผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ ดุดันครับสวยๆจัดไป ดันดินจริงๆจะเสร็จแล้วแหละ ในหน้าเขาบอกว่าจัดให้ครับ นะขอปิดหน้าก่อนนะ <laughs> มีหน้ากากปิดหน้าด้วยครับนะขอปิดหน้าก่อนด้วยนะ โอ้เอาใจ สายเกษตรครับวันนี้จัดเจ้าตัว tractor นิวฮอลแลนด์ครับผมนะคานเป็น คาคาราโล่หรือเปล่าเนี่ยคานนะคานหน้าครับผม ดูจัดไป ให้ดูการทำงานไปเรื่อยครับดันดินครับผม บ้าบักเอกโอ้ดูครับมีเพื่อนร่วมเฟรมมาด้วย รถไถคูโบต้าครับอีกฝั่งครับนะ ผมเข้าไปไม่ถึงครับเนื่องจากมันไกลครับอยู่ด้านในฮะ ติดเฟรมมาด้วยครับ เหมือนเดิมมากับชินกิจครับผม วนเวียนแถวๆนี่แหละโซนประโคนชัยบ้านกรวดครับ โอ้วันนี้ว่าจะไปแถวแถวลำปลายมาศครับออกสายหน่อย ออกเที่ยงเลย นั่งมอไซค์ไปคงไปไม่ไหวก็คงวนเวียนแถวนี้ครับมาดูรถไถดันดินกันต่อ มาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ ดูการทำงานครับรีวิวการทำงานแบบของจริงครับเนี่ย โอ้ยดูเหลือใจครับดูสามสูบครับ ผมแทบไม่เชื่อสเปคครับ ตัวใหญ่จริง นี่เอาใจสายโหดจัดเจ้าคันนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจให้กับสายไถสายดัน นะ อ่ะลาไปพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบสั้นๆอีกนิดนึงครับ ตัวนี้เกียร์เดินหน้าแปดถอยหลังแปดนะครับนะลืมบอกระบบเกียร์ไป นี่ ดูสมส่วนเท่ครับบึกเลยครับ ขาดแต่เทอร์โบครับผม โอ้สุดจัดครับทั้งดันทั้งไถครับพร้อมกันครับ นะ ได้ทั้งสองอย่างครับโอ้ยโหด เรียบร้อย